กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เอาสองตัวเลย
เจอกรุ๊ปใหญ่เจอกรุ๊ปใหญ่มันเจอกรุ๊ปใหญ่มัน เลยหน้าเลยเลยกรุ๊ปใหญ่มันอะ
กรุ๊ปใหญ่หน้าเลเบลไหน
เบลบนอะเบลบนอะ เทสแลกมี R32 จักอะไรเนี่ย
มันน่าจะยังไม่เซ็ตของอ่ะ
มึงเอาศพแอบด้วยนะมึงเอาศพแอบด้วยนะ
ได้เหลือม่วงไอ้หน้าเลเบลบนเลย
เห็นว่าอยู่ปะ
หาที่รถคนที่ใครอยู่กลุ่มใหญ่
นั่นแหละเออชนไป
ได้ก่อนเอาไปได้ก่อน
ไปเลยนะ
มันจะหนีลงน้ำนะมันจะหนีลงน้ำอย่าให้มันหนีลงน้ำนะอย่าให้มันหนีลงน้ำ
ไม่ถ้ามึงชนเรามูมาเลยมูมาเลยมึงหา
มาเบลบนเบลบน
กลุ่มใหญ่หมูมา
มึงหาที่แอบศพไปด้วย
เลเวลบนเลเวลบนกลุ่มใหญ่หมูมา
ลงน้ำหมดเลยมันพุ่งลงน้ำหมด
โอ้ยเฮีย
คอติต้าคอติต้าน้ำเงินคอติต้าน้ำเงิน
ลงน้ำไปอีกแล้ว
อย่าให้มันลงน้ำอย่าให้มันลง
คอติต้าน้ำเงินอ่ะอย่าให้มันลงอย่าให้มันลง
บางทางดิบางทางดิ
เกิดไปปะ มันขับมานั่น
ไอ้แต่นี้ชนไม่หยุดเลยเนี่ยใครเนี่ย
ไม่เพื่อนเราคันไหนที่กระจกมันมิดอ่ะมึงออกหน่อยดิ
กูบอกให้กูบอกให้
มาจัดเลยว่ะ
เพื่อน มึงหัดดูเน็ตตัวเองบ้างเลิกก่อนเล่นไอ้สัตว์
กินไม่ได้เลยวะจัด
ใจเย็นนะเย็นนะเดี๋ยวมันลงใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เน็ตไม่ใช่เน็ตใครอ่ะเน็ตเราเน็ตทุกเมือง
ซ้ายมันแตกแล้วนะซ้ายมันอ่ะ
พี่ในเมืองขึ้นเว้ย
ไม่พี่เอาฟ้ากับน้ำตีกัน
ควันขึ้นปิ้งไก่แล้วปิ้งไก่แล้วปิ้งไก่แล้ว
ปั๊มเลเวลปั๊มเลเวล
ไม่มึงปล่อยเป็นหน้าที่ปืนได้ไหมมึงปล่อยหน้าที่ปืนได้ไหม
คนขับรถแล้ว
กูหาไม่เจอ
จอนลงจอนลงอีกลงอีกลงหมด
ไอสัตว์ไล่มึงไล่ชนเพื่อนกันเองเนี่ย
ระวังระวัง ถอยมา
เยอะ
ใครมึงลงไปเลยไม่ใช่ปืนมึงลงไปช่วยเพื่อน
บอกมาสิ
ไอสัตว์เอ้ย
มาลงดิปั๊มเลเวล
ไอเนี่ยก่อนหน้านั้น
ขอไอสัตว์ทีขอคนอุ้มศพไม่มีใครทีขอลงไปซ้ำแล้วไปกันหมด เฮีย
พี่บีอยู่ซ้ายเนี่ย แอบมันนะ ตัวมันถือไม้สิ
โอ้
เอ้ยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
กูไล่คอซิต้าสีดำอยู่ตัวหลุดมันอะ
ระวัง EMP ระวัง EMP ระวังระวัง
มันปาก EMP นะมันปาก EMP มันลงนะ
มาโคมาโคไล่ไปดิ
แม่งวัด
ไฟกลางกับยิบหมดเลยว่ะ
ยิบหมดเลยตัวแม่งกระพริบปืน
ปืนคนไหนไม่มีรถมาเอารถผมไหมปืนคนไหนไม่มีรถ
ชุบเพื่อนกันหน่อยชุบเพื่อนกันหน่อย
มีรถป่ะพี่มารถ
เพื่อนตายชุบเพื่อนดิ
ปืนกลางไฟหน่อยปีเตอร์
เหี้ย
จัดวะเรียกกูยิงไม่ได้
ยิงวะเอ้ยมัน
ไอ้ลากศพออกไปทางสามแยกลากศพออกไปทางสามแยกลากศพออกไปทางสามแยก
ทางขวาปั๊มทางซ้ายปั๊มทางซ้าย
เอาศพมันออกไปทางสามแยก
ทางซ้ายปั๊ม
เอาศพมันออกไปทางสามแยกนะโหลฟังกู
มาถามแยกเลเวลนะ
ต้องปักหน่อย
ต้องปั๊มนี้แยกกันเลย
มึงเอาศพออกไปสามแยกมึงยังไม่มีใครเอาศพออกเลย เอ้ยได้ยินกูกันเปล่าวะ มัน ไอ้ปืนตาย ไอ้ล้อตาย
เอาเพื่อนดีๆเอาเพื่อนดี
ไม่มึงแค่เอาศพออกอ่ะอย่างโง่ดีใช่ไหมกูรู้เข้าใจมันกระตุกไอ้เชี่ยสัญชาตญาณมีไหม
มีปกติล้อฟ้าของมัน
เนี่ยมึงไม่มีสัญชาตญาณการเอาศพออกกันเหรอ
อีกฝั่ง
ดูวงนอกอ่ะดูหน่อยได้ไหม
ที่มันเปิดอ่ะ
ตีอย่างเดียวเลย โอ้โหบัฟบัฟไม่หยุด
เอดีมันได้นะเว้ยถึงมันชุบอยู่อ่ะ
บัฟไม่หยุดบัฟไม่หยุด
จบ AD เลยผมไม่มีมีดเนี่ย
ๆจบเอดีมาจบเอดีมาหมดจบเอดีมาหมดเอ้ยอย่านัวอย่านัว
ด้วย
เอ้ยอย่านัวตัวสามดิ
บอกให้ดึงศพออกครับไอ้เหี้ยมึงยังไม่ดึงศพมาออกมาเลยนี่
กูดึงศพนะ
มึงดึงศพกัน
เหี้ยกูลืมหมดอ่ะ
มันจะหนีแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลังปืนมันจะ
เงียบแล้วปล่อยมันสัญชาตตามสัญชาตญาณเลยไอ้เหี้ย
หลังปั๊มหน่อยหลังปั๊มหน่อย
ปล่อยมันตามสัญชาตญาณเลย
โอ้ทำไม
โอ้โห
เฮ้ยชูเนี่ย
ตัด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 เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเมาส์แบตจะหมด
ค้างเหรออ๋อไม่ใช่
ไอ้ไม่แบตกูจะหมดไอ้เหี้ย
ไม่เอาให้หนูละหนูจกศพพี่
แบตเมาส์กูจะหมด ไอ้เหี้ย
โอ้เอาศพประกาศตัวนู้นไม่หายไปแล้ว
ศพ เอาศพไปเก่านู้นหายด้วย
มันไม่นับเป็นอันนี้นะ
ไฟใหญ่ไม่ถึงครึ่งเลย
ถึงไม่ถึงไม่นับแล้ว
รวมเอาศพมารวมนับศพเอาศพมารวมนับศพเอาศพมารวมนับศพ
ใครเอาศพออกไปเอากลับมา
ใช่ไหมเอาศพมารวมนับศพเอาศพมารวมนับศพถ้ายังไม่ถึงไฟใหญ่ยังไม่ถึงไฟใหญ่
เมาส์ก็แบตหมดไอ้สัตว์
13คนไม่นับดิ
นับดีไม่นับดีเอาศพมารวมให้หมด
ไปถ่ายรูปด้วยเด้อ
ศพไปทิ้งมันรวมเนี่ย
ไม่สัญชาตญาณการแบบดึงศพแม่ง สัญชาตญาณการดึงศพพวกมึงไม่มีเลยอะไอ้เหี้ย
ผมเจอมันหลังโฮมโปรมันจะมาศพเพื่อนที่ผมทิ้งไว้
เดี๋ยวกูตามไปเดี๋ยวกูตามฮะมึงทิ้งศพไว้ตรงโฮมโปรมันไปเอาศพเพื่อตรงโฮมโปร
เนี่ย
มึงถ่ายรูปไว้ได้ไหมมึงถ่ายรูปมันไว้ได้ไหมไอ้เหี้ยทุเรศ
ยังไม่เอาอ่ะยังไม่เอา ผมเจอมันก็ดี
ก็เพราะมึงอยู่ไงมึงไม่อยู่มันเอาแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนกัน
ไม่มันเอาไปยังยังไม่เอายังไม่เอาก็ส่งมันมาดิ ได้มาเลย
ไอ้สัตว์
รู้ดีเนาะ
ตั้งแต่ดักชนผมไปตรงสะพานพระราม8อ่ะ
ไม่ไฟก็เงียบ ก็เงียบ
เล่นทุเรศไอ้เหี้ย พวกกูเสียงกระตุกกันคือกากคือกาพวกกูคอไม่หยุดไอ้เหี้ย
อันนี้ใครไปช่วยมึงยังกูกำลังไป
ผมไปผมกำลังมาหนึ่ง แต่รถวาร์ปชิบหายเลยวะไอ้เหี้ย
เซชั่นน่าจะเกินดิ
ผมเห็นกับคลิปอ่ะ
อย่าเอาศพเก่ามารวมนะอย่าเอาศพเก่ามารวม
อย่าเอาศพเก่าไปรวมอย่าเอาศพเก่าไปรวมนะ
รับได้ประมาณ9 คนนี้
พี่นั่นหลังปั๊มน่ามี
11คนไม่ถึงไม่ถึง
มันน่าจะหนีไปด้วย
ไม่ถึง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 
ลองดูผู้หญิงดิลองดูมันมีตัวผู้หญิงเล่นปืนอยู่นั้นปะ มันมีตัวผู้หญิง
ไม่มีไม่มีไม่มี
แสดงว่ามันออกไปแล้ว
ศพนึงนะมัน12
เพื่อนมันเอาไปงั้น
ศพมันลง
ไหนวะนิกอยู่ไหน
ไอตัวผู้หญิงไปแล้วศพตัวผู้หญิงอ่ะ
เออ
เอ้ย13อยู่ที่พี่ตังเกวยหนึ่ง
อยู่ที่ผมนิดหนึ่ง
มีกูไม่มี
เฮ้ยมึงอย่านับศพเก่าที่ตีคุณตีนะเว้ยมึงนับศพเมื่อกี้
มึงเอาศพใหม่รวมแล้วถ่ายรูป เร็วจะได้แยกย้าย ก่อนที่แก๊งอื่นจะเกมกันหมด เฮีย
เฮ้ยเอาไปรวมเลย
เออไปรวม
เอามารวมเอามารวมค่อยบัฟพี่
ใครรู้ตัวว่าเป็นศพเก่ามึงไม่ต้องเอาเข้าไป มึงแยกออก
ไว้หัวขาวตัวปืนอ่ะอีกตัวนึงอ่ะแล้วก็ไอตัวหน้ากากอ่ะ
พี่เก๊ออกมา
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ